สวัสดีจ้า ผัดเนื้อ ผัดเนื้อนะทุกคน ผัดเนื้อใส่พริกขี้ช้าง นี่ นี่ พริกขี้ช้างไม่ใช่ขี้หนู <laughs> ถ้าขี้ถ้าขี้หนูมันเล็กกว่านี้นี่ พริกขี้ช้างของพาทัว <laughs> อืม เนี่ย อันนี้คืออันนี้ลูก อันนี้ลูกเล็กก็ มีพริกขี้ช้างกับพริก พริกไอ้กับหอมแดง ไม่ใช่อะไรหรอกพริกปาปริก้าเลยทุกคน แต่มันใหญ่ <laughs> ดูมันใหญ่มากเลย ดูดูฝ่ามือปลาทัว อืม ใหญ่ ใหญ่เต็มฝ่ามือ ใหญ่เต็มเต็มหน้าเลยแหละ เต็มหน้าเต็มจอ ผัดให้ เนื้อมันนุ่มก่อน นี่เลยนะคะ ใส่พริกขี้ช้างก่อนเลย พริก <laughs> พริกหวานนี่แหละค่ะทุกคนไม่ได้พริกขี้ช้างพอทัวก็เรียกไปอืม ไม่ต้องร้อนไม่สุกหรอกเพราะเนื้อเดี๋ยวมันจะอันนี้มาเราก็จะได้ผักพวกนี้ก็ได้สุกไปด้วย พริกขี้ช้างอ่ะมันต่างกับพริกไมโครโฟนนะทุกคนพริกมันไมโคร พริกไมโครโฟนมันยาวแล้วก็มันใหญ่ก็จริงมันยาวแต่นี่มันจะกลมๆ ที่จริงถ้าถ้าลูกมันสวยอ่ะลูกมันสวยกว่านี้มันจะมันจะใหญ่มากใหญ่กว่านี้อันนี้ก็ถือว่าลูกมันไม่ค่อยสวยนะรีบๆเฉยๆแต่มัน มันยาวแต่ถ้าบางบางลูกนะมันจะกลมใหญ่สวยมากนี่ค่ะ หน้าตาพอผัดมันจะหวานถ้ามันสุกแล้วมันจะหวาน เราก็ ไม่ต้องให้มัน สุกมากนะคะทุกคนเพราะว่า ผักก็จะได้แบบหวานๆกรอบๆนิดๆนี่ หวานของ ของหอมมีหัวใหญ่ด้วยเนื้อก็สุกพอดีพอดีอืม ไม่สุกมากเกินเกินไป ไม่มันสุกพร้อมผักอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องนะคะปรุงเครื่องแล้วก็ ปล่อยมัน ไว้สักพักหนึ่งก็สุกพอดีเลยค่อยกิน หน้าตาน่ากินไหมคะ
Bra. Det sitter Nok til at skifter nedbøren karakter til min- mindre sne. Og vi lægger ud med et uh, satellitbillede, der er som sædvanligt,
ซุปกระดูกหมู
kan se Danmark
แล้วก็
Der er ikke ret mange skyer i morgen.
ผัดเนื้อ
Lidt mod nord og lidt mod sydøst, men ellers.